สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Automotive Pro Pedia วันนี้เราจะมารีวิวรถ สาม ล้อรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์เมืองไทย และทั่วเอเชียนั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า C หนึ่งหกศูนย์ Transall รถ สาม ล้อไฟฟ้าที่มีดีไซน์ ล้ำยุคฟังก์ชันจัดเต็มและราคาน่าคบหาถ้าคุณกำลังมองหาพาหนะสำหรับเดินทางในเมือง หรือกำลังคิดจะลงทุนเพิ่ม ในธุรกิจรับส่งผู้โดยสารหรือขนส่งสินค้ารุ่นนี้อาจเป็นคำตอบของคุณเลยครับ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย C หนึ่งหกศูนย์ Transall มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนรถสามล้อแบบเดิมๆเลยครับตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์ของเครื่องบินมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวลู่ลม และลดแรงต้านจากอากาศได้อย่างดีด้านหน้ามีฝากระโปรงที่ลาดเอียงคล้ายหัวเครื่องบินช่วยเพิ่มความมั่นคงในความเร็วสูงด้านไฟหน้าเป็นแบบเลดทั้งชุดพร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน ดี อาร์ เอล ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มความปลอดภัยแต่ยังช่วยให้ตัวรถดูมีความทันสมัยมากขึ้น กระจกบานหน้าขนาดใหญ่แบบพาโนรามาให้ทัศนวิสัยที่กว้างกว่ารถสามล้อทั่วไป กระจกมองข้างถูกออกแบบ ให้ยื่นออกมาอย่างสวยงาม และใช้งานได้จริงประตูด้านข้างสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบเลื่อนสะดวก และปลอดภัยมากกว่าเดิมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ทำให้ C หนึ่งหกศูนย์ ดูเหมือนหลุดมาจากอนาคต มาถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ ให้แรงบิดทันใจออกตัวได้ลื่นไหล ไม่มีเสียงรบกวน มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ ให้ระยะทางวิ่งประมาณ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการวิ่งงานทั้งวันในเขตเมืองหรือรอบนอก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง และถนนรอบนอกระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิกด้านหลังใช้โช้คอัพคู่แบบไฮดรอลิกทำให้แม้ถนนจะขรุขระแค่ไหนก็ยังนั่งได้อย่างนุ่มนวลจุดศูนย์ถ่วงของรถอยู่ค่อนข้างต่ำ ทำให้เข้าโค้งมั่นใจและยังมีโหมดสปอร์ตให้เลือกใช้งานเผื่อในเวลาที่ต้องเร่งแซงหรือวิ่งทางตรงยาว ฮ่าฮ่า ภายในรถก็ไม่แพ้ภายนอกเลยครับเบาะคนขับนั่งสบายปรับได้มีพนักพิงที่รองรับหลังดีเยี่ยมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล เต็มระบบแสดงความเร็วระยะทางแบตเตอรี่และข้อมูลการขับขี่ต่างๆได้แบบเรียลไทม์มีหน้าจอกลางขนาด เจ็ด นิ้วที่ควบคุมระบบนำทางบลูทูธเพลงกล้องถอยหลังและตั้งค่าระบบต่างๆได้จากจุดเดียว เบาะผู้โดยสารด้านหลังรองรับได้ สาม คนแต่ละที่นั่งมีพนักพิงแยกเบาะนุ่มมีเข็มขัดนิรภัย ทุกที่นั่งเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทางภายในตกแต่งด้วยแสงไฟ ambient สวยงามมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังและที่พีคสุดๆคือรุ่นท็อปมีหลังคาซันรูฟด้วยครับรถสามล้อมีซันรูฟใครจะไปคิด เรื่องราคาก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยครับรุ่นพื้นฐานของ C หนึ่งหกศูนย์ Transall เริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท และรุ่นท็อปจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ถ้าคุณอยู่ในโครงการสนับสนุนของรัฐบาล หรือได้รับสิทธิ์จากโครงการลดภาษีรถ อี วี ราคาสามารถลดลงได้อีก ยิ่งทำให้คุ้มค่าสุดๆ ในการลงทุนทั้งเพื่อการใช้งานส่วนตัว และเชิงพาณิชย์ ค่าใช้จ่าย ในการบำรุงรักษาต่ำ เพราะใช้ระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่มีการรับประกัน ห้า ปีหรือ แปดหมื่น กิโลเมตร โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า C หนึ่งหกศูนย์ Transall คือการปฏิวัติวงการรถสามล้ออย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ ล้ำสมาร์ทและเยี่ยมภายในสะดวกสบาย และราคาจับต้องได้ถือเป็นทางเลือกใหม่สำหรับยุคที่ทุกอย่างต้องรวดเร็วประหยัด และรักษาสิ่งแวดล้อม ถ้าคุณกำลังมองหาความคุ้มค่าในทุกด้านคันนี้ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบรัก